เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินครับพื้นที่ หนึ่งไร่สองงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา เป็นสไตล์บ้านสวนครับร่มรื่น ติดคลองนะครับ ติดคลองซอยคลองส่งน้ำครับ ดินดีน้ำดี มีพื้นที่เอาไว้ปลูกผักปลูกผลไม้ได้ครับ ปัจจุบันนี้เป็นร่องผักนะครับร่องทำผัก ติดคลองส่งน้ำครับคลองซอย ตัวบ้านยังสภาพโอเคดีอยู่นะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำ ด้านหน้าหันไปทางทิศเหนือ ด้านหน้าของที่ดินติดกับคลองครับ ติดคลองซอยเลยทีเดียว ดึงน้ำมาใช้ได้สบาย มีแหล่งน้ำให้ใช้ได้ตลอดทั้งปีครับ ส่วนด้านหลังของบ้านขุดร่องน้ำเอาไว้ เลี้ยงปลาและก็ปลูกต้นไม้ทำสวนทำเกษตรอยู่นะครับ โฉนดครุฑแดงครับ เหมาะทำบ้านไร่บ้านสวนครับบ้านสวนผสมไม่ต้องกลัวขาดแคลนน้ำ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจมาให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆ เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ห่างจากตัวอำเภอโพธารามประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรครับ จากสายใต้ไปถึงตัวที่ดิน แปดสิบหก กิโลเมตร อยู่โพธารามราชบุรีครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ